สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับก๊อบแก๊บครับ วันนี้มากับปลาดุกนะครับ อันนี้ของฝากจากสุรินทร์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ไซส์ปะปนกันไป อันนี้ผ่าหลัง เอาจริงๆก็น่าจะเตรียมมาตากแดดนะครับ แต่ว่าเราไม่สะดวกตากวันนี้ ก็มีอยู่หลายตัวจริงๆก็แบ่งให้พี่ๆข้างบ้านไปเยอะเนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่มาก ลาบน่าจะดีอ่ะ <laughs> อันนี้ล้างน้ำเรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้จะมาหมกไปทำ ไม่ใช่ไปทำสิ ไปเป็นกับข้าวเที่ยงเหมือนเดิม ก็เห็นปลาดุกแล้วก็จริงๆก็อยากจะลองหมกไปกินนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยทำเนาะ หมกไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยกินมาก่อนด้วยเหมือนกัน แต่เห็นในใน YouTube เห็นพี่ๆก็ทำใน YouTube ก็เออน่ากินดีนะครับ ก็ก็ทำตามเขานะครับ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนเลยครับ นี้เป็นพริกกระเทียมนะครับ โขลกไว้แล้ว ประมาณนี้ แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้ต้นหนึ่ง ใบมะกรูดสามใบนะครับ ฉีกแล้ว แล้วก็มีมีลูกโดดแถมไปด้วย ปรุงรสก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะเป็นแค่น้ำปลาร้า ไม่เขย่าขวดเลยใส่เข้าไป เอาสักสองทัพพีเนาะ ขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเราปรุงทีหลัง <laughs> แล้วก็ของอร่อยของเรานะครับ อร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยแล้วทำไมไม่กินอย่างเดียวเนี่ย <laughs> ผงชูรสครับ ใส่ลงไป หนึ่งช้อน ครึ่งแล้วกัน ก็คนอันนี้ก็ไม่ได้หั่นท่อนเนาะ เอาแบบนี้เลยสะดวกแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะห่อไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะครับ แค่กลิ่นปลาร้านี่ก็โอเคแล้วมั้งเนาะ <laughs> อันนี้ก็ต้นหอมแล้วก็ผักขะแยงนะครับ อันนี้ซอยๆแล้วจะซอยท่อนใหญ่หน่อย <laughs> ประมาณนี้เลย ตามด้วยน้ำล้างครกครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวคนอีกรอบหนึ่ง มันก็จะคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับน้ำ คนให้เครื่องปรุงเข้าทั้งผักแล้วก็ปลาเนาะประมาณนี้ละมั้ง <laughs> ตื่นมาทำกับข้าวตอนเช้าทุกวันนี้เพื่อนบ้านน่าจะรำคาญเราแล้ว ตีห้าหกโมงแทนที่จะนอนอร่อยอร่อยเนาะ ต้องมา ฟังเสียงปุ้งปังปุ้งปังจากครัวก๊อบแก๊บ <laughs> เท่านี้เลยครับ เดี๋ยว ตั้งไฟแล้วก็ หมกกัน ก็ใช้ไฟอ่อนนะครับ ต้มไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูผลกันพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปอาบน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวเรามาแอบดูกันหน่อยนะครับว่าหมกของเราเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> ครั้งแรกตื่นเต้นเสมอเนาะ อันนี้ก็ ไฟไฟอ่อนๆนะครับ ไม่อ่อนสิกลางๆนี่แหละ ก็ต้มมาได้ประมาณ ห้านาที ก็จะประมาณนี้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือหอมมาก โอ้โห สุด เดี๋ยว ต้มไปอีกสัก หน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาจัด ใส่กล่อง ครับเดี๋ยวเรามาซิมเบิ่ง เค็ม <laughs> ปลาปลาน่าจะ คลุกเกลือมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะปิดทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็ปลาก็ประมาณนี้นะครับกลิ่นหอมแต่ว่า ออกเค็มนิดๆ ก็เดี๋ยวไปจัดใส่กล่องนะครับ ก็เตรียมตัวไปทำงานละ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจ หรือไม่ก็ ดูแล้วรู้สึกรำคาญอยากดูมันเรื่อยๆนะครับ ก็ ช่วยกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก๊อบแก๊บจัดให้ก็คงจะ ไปละ ต้องไปทำงานที่เรารักอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย